ไม่ ผมลงล่าง
โอ้ยรู้ อั๊วไม่ได้ อั๊วหัวปูดอะ พวกลื้อไม่เคยรับร่างอั๊วมาสักปีอะ อ่ะ อั๊วเนี่ยแค่มาขอบใจพวกลื้อนะ ที่ลื้อมาบอกห้องอาซือ อั๊วรู้ว่าอาจื้ออีต๋ากับพวกลื้อ แล้วลื้อฟังไม่รู้เรื่อง อั๊วก็เลยมาแปลให้ จริงๆ อั๊วจะไม่อยู่ด้วยนะ ที่อั๊วไม่ยอมเดินลงมา ไม่ยอมอะไร อั๊วตั้งใจที่จะไม่ให้ร่างที่อั๊วเดินลงมาแค่นั้นเอง เพราะอีไม่ได้บอกอั๊วสักคำว่าจะจัดงานหรือเปล่า แค่เดินมาบอกอั๊วว่า เออ จัดงานให้อาซือนะ แค่นั้นน่ะ อั๊วไม่ได้อะไรหรอก อั๊วน่ะไม่ใช่ว่าเห็นว่าร่างอั๊วไม่พูดไม่อะไรนะ แค่บอกนิดเดียวอะ มันไม่ตายหรอก อย่าเห็นว่าร่างอั๊วอายุน้อยกว่า แล้วทำไม เล่าปี่ยังไปหาขงเบ้งได้เลย หรือว่าอั๊วพูดถูกไหม เขาไม่นับหรอกว่าคนอายุน้อยกว่าหรือเปล่า แต่ถ้าลื้อเป็นเจ้าภาพอะ เราก็ต้องไปหาเขา พวกลื้อจะไปไหนมาไหนอั๊วไม่รู้อะ ลื้อจำคำอั๊วไว้นะ ต่อให้ลื้อไปไกลแสนไกล ต่อให้ลื้อคิดว่าที่อื่นดีกว่า ลื้อไปเลย และถ้ากลับมาไปไม่ได้ ลื้อกลับมาหาอาซือ อาซืออีรอรับพวกลื้ออยู่
แกไม่ทิ้งอยู่แล้ว ไม่ทิ้งหรอก ไม่ได้ทิ้งหรอก
อาซือน่ะ อีอะเหนื่อยแสนเหนื่อยนะ ลื้อรู้ไหม อั๊วจะต๋าให้ลื้อฟัง
เหรอ เขาเอากับข้าว
อาซือน่ะ
เอามาเปล่า
ถึงร่างอีอะจะไม่แข็งแรง
อยู่ในรถไง